สำหรับวันนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันบูชาพระรัตนตรัยแล้ว ต่อไป ตั้งใจสดับ ความรู้เพื่อปฏิบัติให้เข้าถึงมรรคผล แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการศึกษาด้านสุขาวิปัสสโก อารมณ์ที่จะทรงจิตให้เป็นสมาธิถึงระดับฌานได้มีจุดเดียว นั่นก็คืออานาปานุสติกรรมฐาน เป็นการควบคุมอารมณ์จิตไม่ให้กระสับกระส่ายไปสู่อารมณ์อื่น หรือห้ามจิตที่ฟุ้งซ่าน เพราะว่าด้านสุขาวิปัสสโกนี้มีการศึกษาไม่เหมือนตีวิโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปโต ไม่มีอะไรยุ่งยากมาก เป็นการศึกษาแบบเบาๆใช้อารมณ์ใคร่ครวญมากกว่าอารมณ์ทรงทรงระดับฌานคือทรงเป็นฌาน เพราะจิตที่พิจารณาตามความเป็นจริง จะค่อยๆรวมกำลังใจของตนเองเข้ามาเป็นฌานเมื่อจิตเข้าถึงปฐมฌานแล้วจิตก็จะมีอำนาจตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ฉะนั้นด้านสุขาวิปัสสโกนี้จึงการเป็นเป็นการปฏิบัติที่ง่ายมาก ระดับนี้เรายังพูดกันถึงเรื่องพระโสดาบัน ก็ขอย้อนย้ำให้จำกันไว้ทุกวันว่าท่านที่เข้าถึงพระโสดาบันนั้นทรงคุณธรรมไม่มาก ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบัน มีสมาธิเล็กน้อยเพียงแค่ปฐมฌานก็ทักก็เป็นได้ แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์ มีปัญญาเล็กน้อยคำว่ามีปัญญาเล็กน้อยก็หมายความว่าการตัดสังโยคสาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสกายทิฏฐิซึ่งเป็นตัวสำคัญจะทำคนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยมรรคอริยผล ตั้งแต่พระโสดาบันถึงอรหัตผลตัวนี้ตัดได้เพียงแค่ผิวๆเท่านั้น มีความรู้สึกแต่เพียงว่าเราจะต้องตายแน่เราไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าการตายคราวนี้ของเราจะต้องให้มีผลดีกว่าคราวที่แล้วแล้วมา โดยยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์เราต้องการพระนิพพาน เราไม่ต้องการมนุษย์โลกเราไม่ต้องการเทวโลกเราไม่ต้องการพรหมโลกเราต้องการพระนิพพานจุดเดียว นี่เป็นอารมณ์เนื้อแท้จริงของพระโสดาบันถ้าคิดอย่างนี้เป็นปกติท่านเรียกว่าอุปอุปสมานุสติกรรมฐาน และสำหรับพระโสดาบันนั้นที่ทรงได้จริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆสองมีความเคารพในพระธรรม สามมีความเคารพในพระสงฆ์ สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ เท่านี้เป็นพระโสดาบันไม่ใช่ของยาก คนดีรู้สึกว่าง่ายแต่คนเลวรู้สึกว่ายาก ทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าคนนี้สันดานเลวแล้วก็ไม่เอาดี เกิดมาเป็นคนเพราะอาศัยศีลห้าเป็นสำคัญ เพราะเกิดมาเป็นคนมีข้าวของใช้มีข้าวกินมีผ้านุ่งมีผ้าห่มมีทรัพย์สินเพราะการให้ทานเป็นสำคัญ มีสติปัญญาพอที่รู้เท่าทันคนบ้างมากหรือน้อยก็ตามก็เพราะอาศัยจิตอบรมมาในธรรม แต่ได้ว่าสันดานหยาบสันดานเลวที่เกาะอยู่ในจิต ไม่สละความเลวออกจากจิตสร้างความชั่วไม่เคารพในพระรัตนตรัย ไม่เคารพในสิกขาบทห้าประการที่เรียกว่าปัญจเวรหรือศีลห้า เท่านี้ ลืมนึกถึงความตาย อารมณ์เพียงเท่านี้ก็สามารถจะกลับลงไปตกนรกได้แบบสบาย กว่าจะกลับมาเกิดเป็นคนอีกก็ต้องนับเป็นแสนกัป ไม่มีโอกาสจะได้มา นี่เป็นอันว่าคนสันดานเลวเท่านั้นที่จะไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงตามนี้ แต่คนที่เขามีสันดานดีเขาก็ดีมาตั้งแต่ต้น ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ในการเป็นพระโสดาบันถ้าคนดีพิจารณาแล้วรู้สึกว่ามีอะไรไม่ยาก ที่ว่าไม่ยากก็เพราะเป็นคนมีปัญญา คนมีปัญญาเท่านั้นจึงเห็นกฎสี่ประการนี้เป็นของดี คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์ แถมนิดหนึ่งที่อารมณ์จรเข้ามาก็คืออารมณ์ต้องการพระนิพพาน นี่เป็นเรื่องของคนมีปัญญา นี่คนที่มีปัญญาเข้มข้น สร้างบารมีมาดีแล้ว คำว่าศีลห้านี่ไม่ใช่พระไม่ใช่เณรนะ พระเณรต้องเป็นศีลของตัวเองพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เณรศีลสิบ พระระวังอย่าให้เป็นอาบัติ คำว่าอาบัติก็คือบาปบาปก็คือความชั่วถ้าชั่วแล้วมันไม่ดี ถ้าพระชั่วลงนรกหนักกว่าฆราวาส เพราะตนตั้งอยู่ในในฐานะปูชนียบุคคล ทีนี้เมื่อพูดถึงว่าคนดีมีอารมณ์จิตเข้มแข็งพูดเท่านี้เขาก็เอาไปใช้เอาไปกินกันหมดมีปัญญานี่คนมีปัญญา สำหรับคนมีปัญญาทรามก็ต้องพูดกันมากหน่อย ตอนนี้ก็จะอธิบายในด้านของคนที่มีปัญญาทรามคนที่มีปัญญาดีไม่ต้องอธิบายเท่านี้เอาไปกินแล้ว เรื่องศีลเรื่องศีลนั่นเป็นเรื่องเล็กๆเรามีปัญญาพิจารณาเห็นว่าพระพุทธเจ้าดียังไง พระธรรมดียังไงพระอริยสงฆ์ดียังไงคนมีปัญญาก็รู้ นี่ที่แล้วก็ศีลดียังไง ทำไมจึงต้องนึกถึงความตาย ก็เพราะว่าเกิดแล้วมันต้องตาย ทำไมศีลยังดีเราวันนี้เรามาพูดเรื่องด้านด้านศีลานุสติกรรมฐาน เมื่อเราพูดกันมาถึงพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติทำจิตให้เข้าถึงสรณาคมกันมาพอสมควรก็นานมากไปแล้ว ตอนนี้ไปก็มาพูดถึงศีลานุสติกรรมฐานทำไมพระพุทธเจ้าจึงต้องการให้เรารักษาศีล มันมีความจำเป็นยังไงคนเลวหนักใจมาก อึดอัดเห็นว่าหาประโยชน์ไม่ได้ แต่คนดีสบายใจมาก เพราะอะไรศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาวี ท่านบอกว่าจงยากอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือว่าอย่าทรมานสัตว์ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสอย่างนั้น ถ้าพูดเพียงเท่านี้คนดีเขามีความรู้สึก ว่าชีวิตและเลือดเนื้อร่างกายของเราปกติเราต้องการให้ใครมาเข่นฆ่าเราบ้างไหม เราต้องการให้ใครมาทำอันตรายกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเราบ้างไหม คนดีเขามีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องการ เมื่อเราไม่ต้องการแล้วคนอื่นเขาต้องการไหม มีใครที่ไหนในโลกบ้างที่เป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เขาจะต้องการแบบนั้น นี่ในเมื่อเราต้องการไม่ให้ใครมาทำร้ายชีวิตเรา ไม่ทำร้ายร่างกายเรา ถ้าเรากลับไปทำร้ายเขา ไปเข่นฆ่าเขา ไปทำร้ายร่างกายให้เขาได้รับความทุกข์เราเป็นคนดีหรือเราเป็นคนเลว ถ้าหากว่าใครเขาจะมาไล่ฆ่าไล่ตีเราเราก็จะบอกว่าไอ้เจ้านี่มันเลว เราอยู่เฉยๆนี่ทำไมมาทำอย่างนี้ นี่ถ้าเราไปทำเขาล่ะ ทำคนก็ดีทำสัตว์ก็ดี ลองคิดถึงตัวเองดูทีแล้วว่าเราดีหรือว่าเราเลว เราก็คงจะจำได้ถ้ามีปัญญาว่าเรามันเลวมาก เลวเกินกว่าที่จะยอมรับนับถือเลวเกินกว่าที่จะสามารถทรงสภาวะความเป็นมนุษย์ไว้ได้ เมื่อตายแล้วเราต้องลงนรกถ้าเป็นอจินตกรรมก็ลงอเวจีมหานรก ทำเล็กน้อยก็ลงสันชีพนรก กว่าจะเกิดมาเป็นคนเกิดมาเป็นคนก็หาความสมบูรณ์แบบไม่ได้ดีไม่ดีอวัยวะก็บกพร่องไม่ครบไม่ครบอาการสามสิบสอง เมื่อบางคราวอวัยวะครบถ้วนอาการสามสิบสองก็เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีอันตรายแก่ร่างกายแก่ชีวิตอยู่ตลอดเวลา นี่ผลของการละเมิดศีล ศีลข้อที่หนึ่ง นั่นเป็นเรื่องของอนาคตเรามองไม่เห็นชาติหน้ามองไม่เห็นเอาชาตินี้ ถ้าเราไปนั่งไล่ฆ่าไล่ตีไล่นั่งประทุษร้ายเขาคนที่ก็ถูกทำอย่างนั้น แล้วก็พรรคพวกของเขา ที่รู้ว่าพวกพรรคพวกของเขาเพื่อนของเขาถูกทำอย่างนั้นใครเขาจะนิ่งดูได้ เขาก็หวังการประทุษร้ายเป็นการตอบแทน ดีไม่ดีเราเพียงแค่ขยับท่าเขาอาจจะฆ่าให้ตายก็ได้ อาการอย่างนี้ที่มันเกิดกับเราเราชอบใจไหม คนที่มีศัตรูเพื่อสร้างศัตรู หลับไม่เป็นสุขตื่นไม่เป็นสุขนั่งไม่เป็นสุขนอนไม่เป็นสุขเดินไปก็ไม่เป็นสุขยืนอยู่ก็ไม่เป็นสุข เพราะต้องระมัดระวัง ภัยอันตรายที่เพิ่งเกิดแก่ตนอยู่ตลอดเวลา อาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์หันก็ไปหาอริยสัจ เราก็จะรู้ว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการของความทุกข์ในอริยสัจ มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะจิตของเรามันชั่ว ไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงจึงทำได้ทำสิ่งเหล่านั้นได้ ถ้าจิตของเราดีจะทำยังไงป้องกัน ปาณาติบาตไม่เกิดในจิต นั่นก็คือท่านให้ทรง เมตตากับกรุณาทั้งสองอย่าง เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ถ้ามีอยู่ในจิตของเราเราก็ไอ้คนที่เรารักคนที่เราสงสาร สัตว์ที่เรารักสัตว์ที่เราสงสาร เราจะทำอันตรายได้ไหม เราทำไม่ได้แน่กรรมอย่างนี้ที่จะไม่มีเกิดขึ้นก็เพราะอาศัยความเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ ที่มีประจำจิต เมื่อคนใดที่มีเมตตาคือความรักในเขากรุณาความสงสารในเขาคำว่าเขาในที่นี้หมายความไม่ใช่ตัวเรา รักเขาเท่ากับรักตัวเรา สงสารเขาเท่ากับสงสารตัวเรา เจอหน้าใครยิ้มให้เจอหน้าใครยกมือไหว้เจอหน้าใครแสดงอาการอ่อนน้อม อาการอย่างนี้ถ้าคนอื่นเขาทำกับเราเราจะมีความรู้สึกยังไง เรารักเราชื่นใจบุคคลที่ทำแบบนั้น หากว่าเราทำกับเขาก็มันก็มีสภาพเช่นเดียวกัน จะมีอยู่บ้างคนที่ไม่ยอมรับความดีนั่นก็คือคนบ้าๆบอๆอย่างพระเทวทัต และอย่างพระโคการิกะ อย่างอาจารย์ทั้งหกในสมัยที่พระพุทธเจ้ามีทรงชีวิตอยู่ คนประเภทนี้ถึงว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจะทำยังไงก็ตามจะดีแบบไหนก็ตามเขาก็ไม่ยอมรับนับถือ ผลที่สุดพระพุทธเจ้ามีความสุข แต่ว่าเขาพวกนั้นมีความทุกข์ถึงก็ลงอเวจีมหานรกไปทั้งเป็นบ้าง ตายลงไปตกนรกบ้าง ปุราณกสพถึงก็เอาหม้อผูกคอโดดน้ำตาย เพราะความโหดร้ายความด้วยความจิตเลวของตัวเป็นสำคัญ ตรงกันข้ามกับองค์สมเด็จพระทรงทัน จะไปที่ไหนถูกใครกลั่นแกล้งยังไงพระองค์ก็มีความสุข นางมาคณิยาจ้างคนด่าจ้างคนว่า เดรัจฉีจ้าง นางจินตมานิเวกามาบอกว่านี่พระสมณะโคดมจะไปนั่งเทศอยู่ทำไม เวลานี้ท้องไส้มันก็โตขึ้นมาแล้วไม่ไปตัดฟืนตัดตอง พระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นมีการวิตกกังวลเพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านก็มีจิตเป็นสุขผลที่สุดพวกนั้นก็ลงอเวจีไปตามๆกันจินตมานิวิกานี่ก็อีกคนหนึ่ง ที่กลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าต้องถูกธรณีสูบทั้งเป็น นี่เราจะเห็นว่าอารมณ์จิตของคนชั่วกับอารมณ์จิตของคนดีมันมีความสุขความทุกข์ต่างกัน คนดีเขาจะว่ายังไงก็ตามเขารู้ตัวว่าเขาดี ไม่หนักใจในวาทะที่บุคคลอื่นกล่าว ไม่เป็นเรื่องเขาไม่เอา นี่คนมีปัญญาเขาใช้อย่างนี้ เป็นอันว่าการที่พระพุทธเจ้าทรงให้รักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งก็มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน สร้างความรู้สึกว่าเรารักตัวของเราในลักษณะไหน คนอื่นเขาก็รักชีวิตเขารักตัวของเขาในลักษณะเช่นเดียวกับเรา เราจะไม่ทำในสิ่งที่เราต้องการ ชาติหน้าเป็นยังไงช่างมันไม่ต้องพูดถึง เอาชาตินี้ให้มันดีไว้ชาตินี้ก็ไม่ใช่วันหน้าไม่ใช่เดือนหน้าเป็นวันนี้และเวลานี้ คุมกำลังใจของเราไว้เป็นเวลานี้เป็นสำคัญ นี่ข้อที่สองอทินนาทาน พระพุทธเจ้าบอกจงอย่าลักอย่าขโมย อย่ายื้อแย่งอย่าคดโกง อย่ายักยอกอะไรทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการทุจริตในด้านวัตถุ อย่าถึงเอาถือเอาของที่บุคคลอื่นเขามาให้มาเป็นของตนโดยที่ไม่รับการอนุญาต ศีลข้อนี้ถ้าเราประพฤติได้ สำหรับศีลข้อต้นเราทำได้ย่อมเป็นที่รักของคนดีเป็นส่วนมาก เว้นไว้คนเลวเพียงเล็กน้อย ศีลข้อที่สองนี่ถ้าเราเว้นได้ก็คิดดูว่าไอ้ทรัพย์สินของเราที่เราหามาได้ เราต้องการให้คนอื่นนำไปโดยที่เราไม่อนุญาตมีไหม อยากให้เขาลักอยากให้เขาขโมยอยากให้เขายื้อเขาแย่งเขาคดเขาโกงอันนี้มีไหม เนื้อแท้จริงๆมันก็ไม่มี ในเมื่อมันไม่มี เราก็ไม่เราไม่ต้องการอย่างนั้นเขาก็ไม่ต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน นี่ถ้าหากว่าเราทรงอารมณ์จิตตัวนี้ได้ตัวนี้จะตัดด้วยสันโดษ คำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่แปลว่าขี้เกียจ แปลว่าเราจะหาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม รวยเท่าไรก็ได้ไม่ถือว่าเป็นความโลภเป็นสัมมาชีวะแต่เราไม่คดไม่โกงใคร เนื้อการอย่างนี้ถ้ามันมีขึ้นสำหรับเราก็ดีเขาก็ดีต่างคนต่างยอมรับนับถือในสิทธิในทรัพย์สินซึ่งกันและกัน เรา และเขาต่างคนต่างก็รักกันต่างคนก็ต่างมีความสุข ถ้าว่าคนทั้งโลกไม่ลักไม่ขโมยกันจะมีความสุขขนาดไหน ทรัพย์สินต่างๆที่เราจะต้องเสียไปเนื่องจากการป้องกันภัยอันตราย มันจะไม่ต้องจ่ายการจ่ายจากเหตุนี้โดยไม่ได้กินไม่ได้ใช้ไม่รู้มีปริมาณเท่าไหร่ เพียงแค่บ้านหนึ่งมีกุญแจดอกเดียวประเทศไทยมีบ้านประมาณล้านบ้าน หรือประมาณประมาณสิบล้านบ้าน เราต้องใช้กุญแจสิบล้านดอกถ้ามันดอกละหนึ่งบาทก็สิบล้านบาท ในการป้องกันอันตรายที่มันเกิดกับวัตถุมันมีมากกว่านี้นี่ทรัพย์สินมันต้องสูญไปมากกว่านี้ แล้วสุขภาพของเจ้าของทรัพย์เจ้าของสิน ก็ต้องสิ้นเปลืองไปล่อยหลอไปใกล้ความตายลงไปเพราะการทรมานกายที่ต้องระมัดระวังของ และก็มีความลำบากในการที่ต้องเพิ่มพูนทรัพย์สิน เอาเข้ามาหาทรัพย์สินให้มากเอามาสร้างสิ่งที่เป็นป้องป้องกันอันตราย แก่ทรัพย์สินของตน นี่ความทุกข์มันเกิดขึ้นในหลายด้านทุกข์อันดับแรกก็ต้องลงแรงมาก ลงแรงมากได้วัตถุคือการเงินมามากแทนที่จะกินจะใช้ตามปกติ ไปสร้างบ้านให้มันมั่นคง สร้างประตูให้มันแข็งแรง สร้างที่เก็บเงินเก็บทองให้มันมากหนักเข้าให้มันแข็งแรงมาก ทำรั้วมียาม นี่ความหนักมันเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทศพล ทรงเห็นว่าการละเมิดศีลข้อนี้เป็นโทษ ความจริงคำว่าศีลเป็นของปกติที่คนและสัตว์ทั้งหมดมีความปรารถนาเสมอกัน องค์สมเด็จพระทรงทันไม่ได้นำเอาที่ไหนมาสอนเอาสิ่งที่คนและสัตว์ต้องการเสมอกันเอามาสอน ต่างคนต่างประพฤติได้ต่างคนต่างมีความสุข นี่ศีลข้อนี้ถ้าทุกคนต่างกันต่างคนต่างไม่ละเมิดทุกคนก็จะไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายอีกมากมาย นี่เป็นความสุขจากการเบาแรงของกายอีกส่วนหนึ่งเบาแรงสมองที่จะแสวงหาทรัพย์สิน รายการที่สองสุขภาพก็สมบูรณ์ไม่ต้องระมัดระวังอันตรายจะเกิดขึ้น จากของหายนอนสบายนอนที่ไหนก็ได้บ้านอยู่ที่ไหน ไปนอนไกลจากร้อยโยชน์พันโยชน์แสนโยชน์ของมันก็ไม่หาย นี่ความสุขไม่เกิดขึ้น เมื่อความสุขไม่เกิดขึ้นในด้านนี้นอกจากนั้นความสุขที่เราจะพึงได้ก็คือเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย ใครๆเขาก็ไว้วางใจว่าคนหน้านี้ขึ้นบ้านไม่ต้องระวัง ต่างคนต่างไม่ระแวงต่างคนต่างไม่สงสัยซึ่งกันและกัน เพียงเท่านี้ความสุขมันก็เกิด นี่การรักษาศีลห้าเป็นของดีเรื่องตายเป็นนรกไม่ต้องว่ากันไปแน่ถ้าละเมิด นี่ศีลข้อที่สามข้อว่ากาเมสุมิจฉาจาร เอากำลังใจของเราเป็นเครื่องวัด ว่าคนที่เรารักเป็นสามีหรือภรรยาคนเราปกครองก็ตาม ใครจะละเมิดสิทธิในความรักประเภทนั้นเราต้องการไหม ถ้าเรามีความต้องการก็เอาก็ทำมันไป เราก็ละเมิดความรักของบุคคลอื่นไปแต่ระวังหัวขาด จะต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าเป็นผีเฝ้าพื้นปฐพีเป็นผีเฝ้าถนน ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะไอ้การซุกซนของจิตที่ขาดการยอมรับนับถือในความรักซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเรางดเว้น ไม่กระทำและปฏิบัติตามศีลข้อนี้นั้นทุกคนเขาก็ยอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดี ยอมรับนับถือในสิทธิซึ่งกันและกันเราก็จะมีแต่มิตร คนที่คิดประทุษร้ายกับเรามันก็ไม่มีเพราะเราเป็นคนดีซะแล้ว นี่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเห็นคุณของศีลดีประเภทนี้ องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ตรัสให้จงรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เฉพาะฆราวาส แต่ว่าวันนี้ไม่ถึงห้าหมดเวลาเสียแล้ว เพราะบรรดาท่านพุทธบริษัท ผู้หวังความดีของตน ความจริงในศีลไม่ต้องอธิบายก็ได้ แต่ที่อธิบายนี่สำหรับคนปัญญาอ่อนเท่านั้น แต่ว่าคนโง่ที่พระที่พระเจ้าบอกอันธพาล ทั้งโง่และทั้งบอดไม่เห็นเหตุไม่เห็นผล สำหรับคนที่มีปัญญาดีและมีปัญญาอยู่บ้างก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอย่างนี้ แต่อธิบายอย่างนี้แล้วยังเอาดีไม่ได้ก็เชิญลงนรกตามอัธยาศัย ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา